สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะให้ทุกท่าน ดูวิธีการสู้กับจักรกลแรงโน้มถ่วงนะ เออ สังเกตว่ามาถึงปุ๊บมันก็จะยิงยิงเราครับ จังหวะนี้จริงๆเราก็สามารถสู้กับมันไปได้เรื่อยๆนะ โดยการทำ damage ด้วยอะไรก็ได้นะครับ อืม พูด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 นะครับทุกคนครับ อ่าเสร็จแล้วมันก็จะเข้าสู่โหมดแรงโน้มถ่วงเห็นไหมทุกคน จังหวะนี้เราสามารถแบบทำ bug attack แบบนี้ได้เลยนะ เออโหดนะ แต่ว่าระวังเอ่ออย่าให้โดนไอ้การโจมตีของมันนะครับ เพราะว่ามันจะโหดมาก วิธีการทำให้มันออกจากอ่าสภาวะโน้มถ่วงก็คือเราต้องใช้นิวมานะครับทุกคนครับแบบนี้ครับ สามครั้งนะครับทุกคนครับ อืมนี่พี่ทำไปสองครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะ cooldown ตัวเอกแป๊บหนึ่งนะครับ และอีกหนึ่งทีครับ นี่เรียบร้อยครับพอสามครั้งปุ๊บมันก็จะเหมือนมันโดน stun นะครับทุกคนครับ แล้วเราก็สามารถแบบทำ damage มันได้เลยนะทุกคนนะจังหวะนี้นะครับ นะมันก็จะออกจากโหมดเอ่อ โหมดเมื่อกี้แล้วนะครับโหมด damage สูงของมันนะครับทุกคนครับ แล้วเราก็สามารถแบบสู้มันได้สบายๆเลยนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการสู้กับตัว จักรกล แรงโน้มถ่วงนะครับ ต้องใช้นิวมานะครับ หรือว่าธาตุแสงนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็จะมีตัวเอกนะครับทุกคนครับ ตัว นิววิเลตนะครับ แล้วก็จะมีตัวลินนี่นะครับ ที่สามารถใช้ธาตุแสงได้เนาะสำหรับเมืองน้ำตอนนี้นะครับ ก็ต้องทำสามทีนะสามทีเพราะฉะนั้นถ้าเรามีหลาย ๆ ตัวมันก็จะ stun เร็วหน่อยนะครับ ก็จะง่ายหน่อยนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ